โอเคครับ สวัสดีครับ เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Monster Hunter Rise PC ที่ก็ยังปรับภาพต่ำเพราะว่าคอมผมไม่ได้แรงเดี๋ยวระเบิดนะแต่จริงๆมันปรับได้มันปรับได้แต่มันอัดอะ มันอัดก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ แต่ว่าคือมันก็จะภาพก็จะกระตุกบ้าง เพราะงั้นเอา low ไปแล้วกันไม่เป็นไรหรอกภาพมันสวยดีนะขนาด low นะ คือจริงๆจะปรับแค่ resolution เพิ่มก็ได้อยู่แหละ แต่ก็กินการ์ดจอเพิ่มไปนิดนึง ก็ระเบิดเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะก็จะแรงขึ้นนิดนึง ระเบิดก็จะ ทรงอานุภาพ ซึ่งตอนนี้เราก็จะนะ Rampage ว่ะ คือครั้งแรกของเกมมันจะมาเป็น quest หมู่บ้านนะฮะ คือลง Rampage ครั้งแรกใช่ไหม มันจะเป็น quest หมู่บ้านน่าสนตีนี่เลยนะฮะ คือเอาจริง quest Rampage นี่มันมีข้อดี มันมีข้อดีนะ แต่คนเขามองข้ามไปหน่อยนะ ไอ้เหี้ยพวกมึงเกลียด Rampage กันเหรอวะ ทำไมผมชอบวะ โถ่เอ้ย ก็แง่ความชอบของคนเราไม่เหมือนกันนะฮะ นั่นแหละ
百竜来たれり。
โอ้ มีปืนใหญ่ด้วย ปืนใหญ่บางระจันป่ะเนี่ย
いざ起源万丈、我らが牙城
มา ปืนใหญ่กูพร้อมแล้ว บอลิสต้า เดี๋ยวนะ ไอ้ป้อมปืนใครให้มึงวางบนพื้นวะ มันไม่ควรวางนะบนพื้นอ่ะ ป้อมปืนอ่ะ common sense อ่ะ จานไม่ต้องสอน
始めよう。
ผมเล่นใน save หลักมาแล้ว นี่ save เอาเดี๋ยวนะ มันมีอันกล่องนี้ด้วยเลย ทำไมกูถึงเพิ่งรู้วะ โอ้โห ทุเรศ เล่นมาแบบ
待っていたよ。
ไอ save นั้นนี่คือมรุตยูแล้วนะฮะ แบบ
おお。
มังกรเจ็ตไม่ยังมีผวา เห็นผมถือพองมาแล้วออกมานะ มังกรเจ็ตนี่แบบ ขาอ่อนเลย เชื่อป่ะ แล้วอีกอย่างนะฮะ Rampage นี่ข้อเสีย ของมันอีกอย่างคือแม่งแบบ แม่ง คือถ้ามอนมันมาเยอะๆใช่ไหม แม่งเริ่มแหลกนะฮะ เหี้ย
配置するんだ。
โคตรโคตรอุบาท Set up Ballista
いい感じだ。
ไงอีก
いいか。
เอ้า อะไรวะ ทำไร
さあ次だ。
เร็ว เร็วอาจารย์
配置するんだ。
มันให้วางอันนี้
完璧だね。
Defender Ballista
いいか。
ผมไม่ชอบลุยตรงนู้น มันโหดร้ายเกินไป
さあ次だ。
แต่ถ้าเอาไปกับเพื่อนนะครับ คุณจะไม่ว่าเลยมุมนู้นน่ะ แบบสบายๆชิวๆ
配置するんだ。
จะไม่ขัดอะไรเลย วาง
素晴らしい。
ระเบิดไม้ไผ่ ทำไมกูชอบชักดาบเล่นวะ
いいか。
เอาละ เดี๋ยวเราไปวาง ตรงนี้ได้ไหม
いい感じだ。
มึง รีบๆ แม่ กูว่าแล้วทำไมคนถึงไม่ชอบ Rampage กัน
さあ次だ。
来るんだ。
โอ้ยมันเอาเลยกูเบื่อยังเลยเดี๋ยวกูยิงมึงเลยเอาไหมฮะเนี่ยจ่อหัวแล้วเนี่ยมา
始めよう。いいか。
จ่อหัวเลยในระยะใกล้นะฮะ
使ってみよ
อิ่ว เนี่ย
う。
สภาพก็
見てごらん。
อย่างที่เห็นนะฮะ กดค้างได้เลย
いいか。
นั่นแหละ
腕前を見せてくれ。
แคกช็อต
いいか。
ไอ้แคกช็อตนี่ stun มอนได้นะ KO ไปเลย แทบจะร้องขอชีวิต
君ならできる。
<gasps> มึงก็รีบข้าม tutorial หน่อยสิอาจารย์กูจะเลอะไหม
さあ、やってみよ
กระสุนเสียงนะฮะอันนี้ขัดมอนได้พอสมควรเลยใช้ดี
う。いいか。君ならできる。
มอนคือแบบ knockback นะ กระเด็นถอยหลัง
さあ、やってみよ
กาดได้นะฮะ กาดยาวไปเลย
う。いいか。
กดค้างได้
しがみついて耐えるんだ。
จะกดสลับมันกูกวนตีนเอาก็ได้นะฮะ จนแม่งดังตึ๊ดอะ
いい感じだ。
แล้วก็ dismount โอเค เจอไอ้พวก shortcut เนี่ยมันขึ้นมานะฮะเดี๋ยว
よくやったぞ。
ปิดไปก่อนโอเคไอ้ตัว shortcut ส้นตีนนี่ โอเค ปิดละ มันแบบคือถ้าเรากด shift บ่อยๆใช่ไหมมันก็จะแบบมี
さあ、やってみよう。
shortcut ขึ้นมา คือแบบกวนตีนครับ
君ならできる。
จนน่าเบื่อ ขอตั้งเยอะๆหน่อย จะได้อุ่นใจขึ้นมาสักหน่อยนะ คือแบบมันเสียเวลาหลักๆที่อาจารย์แม่งสอนเนี่ยแหละ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องสอนก็ได้นะ และ First Hot ก็มาแล้วไม่ถามกูสักคำชิบหายแล้วมึง
あいつは。
คือแค่มอนเริ่มโผล่มานี่กูเริ่มรู้แล้วว่ามันจะต้องแหลกแน่ๆเลยเอาล่ะตัวแรกมาแล้วนะฮะ เป็น โอไซอิซิกิโง่ ไอ้นี่ออกไป แค่เนี้ยกระโหลกจังขึ้นเอ้า แค่เนี้ยมึงอย่ามาเลยโถ ถ้าเป็น high rank มึงไม่ได้บ่นแบบนี้หรอกโถ
成功だね。
แบบโหดร้ายมากนะฮะ high rank โคตรอึดอะ
発見。
มุกมา ไอ้เชี่ยว้าวเหรอ
弾は禁物。
เพลงหายเลยมึงเพลงดับ ยิงซ้ำยัดหัว cannon unlock ผมชอบเล่น cannon นะไม่รู้เป็นบ้าอะไร
素晴らしい。
มา แคนนอนแคนนอน
あいつは。
เอา โอเคงั้นกระสุนเกียร์ก็ได้
守りきれ。
เต็มเร็วกว่านะฮะชาร์จเร็วกว่า เล่นเกมนี้ไม่ต้องรู้จักว่าเกมนี้กระสุนปืนเกมนี้ชาร์จได้ไม่ใช่ MK ธานาดอนไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ยิงไม่ถึง กูทำอะไรของกูเนี่ย ไม่เป็นไรยิงสูงๆไว้ ไอ้พวกนี้จะเป็นพวกทำลายบ้านทำลายเมืองนะ ทำลายบ้านเมือง
お見事。
กูเรียก <laughs> เฮ้ยกูกลัวแล้วนะเฮ้ย กูจะโดนเขาเล่นมาเนี่ย
おお。
เอาแล้วสนุกแล้วนะฮะจังหวะนี้ เริ่มมาแล้ว
やったな。
เลเวล3คือชาร์จไอ้พวกนี้นะ เกี่ยวกับเลเวลความกว้างมันจะเพิ่มรัศมีด้วย ทีเดียวเลยมึงเป็นไงล่ะมึงทีเดียวเลยอะเด็ก ต่อไปก็เป็นพี่กบเหมือนเดิมกบ หรือเต่าวะ ก็
いいか。
ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เอ้าแล้วทำไมกูทำไง สมองไปหมดแล้วนะไอ้ชายคนนี้ ชาร์จมัน ไอ้นี่นี่ อะไรนักหนาวะ อ้าว อันนี้อยากโดนเหรอเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรปล่อย
いいか。
อันนี้ไม่ต้องลงไปตีหรอกเสียเวลา เดี๋ยวเอาแคนนอนมาไว้ จริงผมจะลงไปตีเองก็ได้นะแต่ว่าช่างแม่งดิใครสน มันยิงตรงพื้นไปเลย ช่วยป้องกันหน่อย อันนี้บริษัทธรรมดาแล้วกัน แล้วนี่อะไร ยีแม่ง ยีหน้าเลย ยิง โอเค คือถ้ามาคนเดียวผมก็จะ เก่งๆอย่างนี้ แต่ถ้ามากับคนหลายๆคนก็มึงมาเลยเด็ก กูกลัวมากมึงเชื่อกูกลัวมากไหมวะ อาซูรอสแฮดแอปเรียอาซูรอสโผล่หัวมาแล้ว
来るぞ。
นี่เป็น จะกาดทำไมเรากูชาร์จเลยนะฮะ
いざ。
บึ้มบึ้ม ไป ยี ยิงเคาน์เตอร์แนวขึ้นแล้ว
おお。
โอเคมันต้องอย่างนี้โกดาเฮล แรงมาก
出前を見せてくれ。
กู เล่นดาบยาวในเซิร์ฟในเกมกากอย่างนี้ไม่ได้เห็นดาบยาวที่ตีแรงๆแบบนี้ มานานแล้ว ถูกใจ มากเลย เดี๋ยวไม่ล็อกกล้องอยู่มองไม่เห็น วิ่งไปชนระเบิดเองไอ้โง่
撃退できたな。
โอเคต่อไปต้องเอา
いいか。
ปืนเยย
防衛準備。
เอ๊ะจะว่าไป
来るんだ。
เอามาสไปรมันดีกว่า เดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์มัน
よろしく。
เอาจานมึงเรียกอะไรกูอีกอ่ะ มึงเรียกอะไรนักหนา แล้วจานอยู่ไหน จานอยู่นี่อ่ะ โอ้ แม่ไม่ได้
待っていたよ。
ดากูเนเตอร์ของโปรดเลย
飛燕万丈。
นี่ ลุงเดี๋ยวนะ ลุงให้ คุยกับมึงกันแล้วนะ คุยกับมึงกันแล้วนะ มึงอีหยังนักหนานี่ฮะ ฮอตแมททีเรียลคุณนายล้วน อะไร
つわものよ。
นั่นแหละ คือมึงเอาไว้ตั้งลุงไง มึงจะเอาไว้ตั้งลุง แล้วลุงเสือกตีแรงมากๆด้วยนะฮะ
これでよし。
ลุงแม่งตีแรงเวอร์ แบบ ตีแรงจนน่ากลัวแล้วกูก็รอที่จะแกะอันนี้อยู่
大丈夫。
นะลุงพูดกัน มา
君ならできる。
ไอ้ท่า Hunter Art ใน ภาคอะไรนะ Double Cross
防衛準備。
นี่กูเซอร์ไพรส์มึงแล้วเอาชักดาบทำไมล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์มาตรงนี้ด้วย แบบว่าจะเซอร์ไพรส์ต้องเซอร์ไพรส์ตั้งแต่หน้าประตูนะฮะ
これでよし。
จะเซอร์ไพรส์ดีๆมันไม่ได้ไง เซอร์ไพรส์แบบปกติมันกากเกินนะฮะมันต้องเซอร์ไพรส์แบบนี้
お願いね。
คือผมแม่งเป็นพวกชอบเซอร์ไพรส์แบบแรงๆหน่อย
守りきれ。
คือแบบเซอร์ไพรส์มอนซะเถื่อเลยกู มา Second Horse มาเลย Second Horse ไม่ใช่ Horde ไอ้นี่นี่ โอ้โห ปืนเลเซอร์วะเนี่ย ปืนเลเซอร์นะมันเป็นปืน มันยิงโคตรเลเซอร์จริงๆกันแหละ ลุงฟาดมาเลยทีเดียวหายหมดแหละ ทีเดียวจริงๆหายเลยมึง แล้วลุงแกก็จากไปนะฮะโอ้โหคือมึงมาแค่นี้จริงๆ
いいか。
เฮ้ยที่กูหาเกมนี้ก็ว่าอย่างนี้แต่เว้
うんうん。
ย มึงมาช่วยมึงก็ช่วยให้นานกว่านี้หน่อย
腕前を見せてくれ。
คือพวกตัวแบบนี้นะครับมันตีไม่กี่ทีหรอก มันขี้เกียจลุยเองอ่ะเข้าใจ อะไรพี่หมี อะไร ยิงหน้ามึง อะไร KO ไหม ไม่น็อก
私のお供は最高だね。
โอเค ได้เวลาไลออนละ ไลออนมา
お供がいると心強いね。
ได้เวลาไลออนแล้ว
総流始めます。
เพลงขึ้นละ วิ่งชน ประตูอันนี้จะแหกกู ชน machine gun unlock นี่แหละของโปรดผมที่แท้จริง ปืนกลเนี่ยแหละ ของโปรด ลวง ชน เอ้ย เอาไงดีทีนี้ ผมทีนี้ก็ ขึ้นเรื่อง
よし、大成功。
โอเคของโปรดที่แท้จริงผมจะมาแล้วนะต่อจากนี้ใช่ครับมันคือปืนกล
出たな、大
เอ้ย
物。よし。
มาแล้วงั้นเลย ปัญญาอ่อนสิ้นดีเกตวอกกี้เอ้ย
いいか。
มาก่อนที่จะเรียนโทเลยด้วยซ้ำงั้นเลย บังอาจ
守りきれ。
มันไม่แรงนะแต่ว่ามันรัวมาก
いざと。
โอเคผู้ใส่ได้ใช้ของดี บังอาจเขาจะซิกแนลขึ้นพอดีชอบมากเลยเขาจะซิกแนลเลยเพราะงั้น ตายความใจ เอ้าภาคนี้มันพ่นพิษแบบนี้ได้ด้วย ภาคเก่ามันพ่นเป็นไอไม่ใช่เหรอวะ สงสัยจะติดภาคเก่าเยอะไปหน่อย กูจะ หนีบ้าเลย เว้ยยังโดน เอาหมีก่อนเฮ้ยจริงๆไม่ต้องเอาหมีก็ได้นะแต่ว่าจะยิงไปเล่น
沖縄戦。
โอเคแล้วตอนนั้นปล่อยไปนะฮะต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้ แค่นั้นก็จบแล้ว แรมเพจนี่แค่ฆ่าหัวโจกได้ก็สิ้นเรื่อง นะฮะ ระบบมันเข้าใจไม่ยาก แค่คนมันไม่ชอบเฉยๆนั่นแหละ
これで一安心です。
คนมันไม่ชอบไงต้องทำใจ
さすが我が愛弟子。素晴らしい。
หมาเป็นอะไรวะเนี่ยฮะ
よくやったぞ。
แล่ได้นะ
大事に使うからね。
เพราะว่าตัวที่เราฆ่าได้นะ คือไอ้ส่วนใหญ่คือแม่งมันจะหนีนะ พึ่งกะโหลกแล้วยิงซ้ำมันปุ๊บมันก็หนีแค่นั้นแหละมันไม่ถึงตายนะจะมีแค่ตัวหัวโจกแค่นั้นเอง มึงไม่น่าเกิดมาเลยคือเกิดมาไว้ให้ตายเท่านั้น ปืนใหญ่ โอ้ ถูกใจมากเลย อันนี้ มันเอาไว้ป้องกันประตูดีนะฮะตอนที่มีบอสมาอะไรพวกนี้แบบตัวโหดๆอะ แต่มันยิงได้ไงวะ นั่นดิ ยังสงสัยอยู่เลย น้องหมาเอ้ย ทำไมแรมเพจครั้งหนึ่งนี่ทำไมมันดูแบบ เรียกว่าอะไรวะมันดูเสียเวลาอย่างวะ มึงอัดคลิปได้15 นาทีนะฮะสภาพ เฮ้ย cutscene อันนี้ระวังไว้นะครับมันจะ lag นิดนึง มันก็จะ30 เฟรมนะ โอ CG ชัวร์ๆ cutscene แบบนี้มันจะ30 เฟรมนะแล้วแม่งเหมือนปรับภาพสุดไงก็ไม่รู้ ดูดิ
一旦落ち着いたみたいだね。
ทำไมมันชัดจังวะ
あ、佐藤さがキプに集まれって。
เดี๋ยวพวกกันอยากจะให้เรากลับไปที่แคมป์น่ะ กูว่าแล้วเสียงผู้หญิงมันดูเข้มกันเยอะเลย กูมาละสคริปต์มันบอกให้กูทำโอเคกูมาละจัดให้คาบหมีมาด้วย เฮ้ยเย้นี่มึงงับคอกูหาแม่มึงอะ แต่มัน ระดับภาคกลางตรงนั้นมันคืออะไรวะน่ะ เฮ้ย ระดับภาคกลาง นี่ ไม่อร่อยเลยหมีตัวนี้ กูไปเจอของให้ชิมใหม่ละ มึงยังเก๋าป่ะว่ามึงเก๋าต่อหน้ากูอะฮะ
うわ、
โอ้
なんか強そうだよ。
มันดูแข็งแกร่งเกินไป มันแข็งแกร่งยิ่งนะ ไอ้หมอนี่ระดับภาคกลาง
佐藤さんの指示もないし、
มัน ไม่อยู่ในคำสั่ง
ここは引こう。
กลับก่อน กูไม่อยู่แล้วกูก่อน ไม่อยู่แล้วกู ชุดกูกากไม่อยู่แล้ว ชิบหายแล้วมันมาแล้วชิบหายแล้วกู แล้วทำไมกูตัดใจช้าอย่าง เดี๋ยวมันไม่รู้ไงเนี่ย มันนี่อะไรเหี้ยมาคุยกันดีๆเสียงหายเมื่อกี้มึงรู้เปล่าเย็ดแมม กูต้องเอาตัวรอด ฮะอะไรวะ มีเชี่ยนี่มันนี่เด้ โอ้ไม่เถื่อนชิบหายเลยโอ้พระเจ้าช่วยน่ากลัวจริงๆชุดกิวคอร์ของฉัน
そのモンスターの名は温故竜、
ไอ้ monster ตัวนั้นน่ะแมกนามาโลไง
マガイマガド。
มึงมาไกลมากระโดดเอ้ย
百竜夜行と共に現れ、
ชอบโผล่หัวมาตอน rampage
その群れを食らう化け物だ。
ชอบแดกมอนใน rampage นั่นแหละมึงเข้าใจไหม
食べるんだ。
50年前、
เมื่อ50 ปีที่แล้ว
里は百竜夜行に加え温故竜にまで襲われ、
หมู่บ้านคามุระเคยถูกโจมตีจาก rampage กับแมกนามาโร
被害はより大きなものとなってしまった。
นั่นแหละแล้วมันก็มาเสือกไงมึงเข้าใจไหมจริงๆมันมาเสือกเฉยๆมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งเหรอ
それが今回も。
うわ、どうしよう。
แย่
このままじゃまた里が。
จะสู้ไม่ได้ไหมไม่ต้องห่วงไอ้หนู
案ずるなよもぎ。今の我々には
มึงมีระดับภาคการอยู่ตรงนี้แล้ว
頼れるハンターがついている。
ระดับภาคการจริงๆ
お前に
เก่งกว่ากูอีก
温故竜の狩猟を託したい。
มึงต้องกระทืบแมกนามาโรนะ
里を危機から救ってはくれまいか。
เราต้องการให้มึง ทุยเราต้องการให้เธอปกป้องหมู่บ้านคามูระมึงพากก็กลายเป็นอะไรนะ ประเทศไทย
私も手伝う。一緒に狩猟する。
僕も
โอ้ย
どこまで役に立てるか
กูไม่รู้กูจะแปลแล้วพากยังไงกูคิด
わからないけど。
その意気はよし。
ไม่ทัน โอ้ย
しかし、
คิดไม่ทันแล้วตอนนี้ประมวลผลไม่ทันสมองผมช้าเกินไปด้วย
ハンターでない者に狩猟を任せることはできん。
でも。
でも。
แต่ว่า
里を守るとは
คามูระอะ
軽のみにあらず。
อย่างทุย
お前たちは
เชียอะไรของกูเนี่ย
自分にできることを精一杯やればよい。
กูจะแปลยังไงดีวะช่างแม่งแล้วกัน
僕たちに。
できること。
เฮ้ยเสียงมาก่อนภาพวะ จะบิว
炎のごとく日々を力強く生きろ。さすれば
เฮ้ย
答えはおのずと見つかる。
ภาพมาก่อนเสียงนี่หว่ากูกลัวอะไรนะเฮ้ย ระดับพักการ คอมกูมันกระจอกมาก ลุงทำไมลุงไม่ลงสนามแบบตลอดเลยอะเอาไหมผมชอบมากเลยนะถ้าเป็นงั้น
では里に戻るとしようか。
แบบมอนมาลุงก็สแปมฟันเลยอ่ะผมอยากได้ แรงบีช่างใครสนนะ ลุงผมอันนี้ผมอยากได้มากเลยอ่ะแบบ ลุงลงสนามตลอดอ่ะเข้าใจไหม แบบ ลุงยิงเขาก็ไม่พลาดแหละ ลงทุกสนามแต่ <laughs> กูอยากให้แบบเรียกมาทีเดียวเลยได้ไหม คือถึงมันจะเรียกได้ทีเดียวแต่อันนี้คือเรียกแล้วแบบ อยู่ไปตลอดอะไรเงี้ยจนกว่าประตูจะพังนะฮะ แล้วก็ไปโผล่อีก โซน2แล้วก็เรียกได้อีกทีหนึ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ขี้เกียจไอ้เหี้ย แหม แล้วตัวต่อไป ที่เราจะต้องสู้ เราจะมา plan ไว้ก่อน นะจ๊ะ ต้องมา plan ไว้ก่อนว่าจะเจอตัวอะไรด
あら、
ี
こんにちは。草団子は至福の味わい。
แลมเพจเควส โอ้ยตัวนี้
どのクエストに挑まれますか？
เอาไว้เล่นอัพ HR ก็พอนะ โอเคมีบาร์ลอตกับตัวนี้ ก็เกตบ็อกกี้ ยังก็ตีหมดอยู่แล้วป่าวะ เกสวยพวกยังก็ตีหมดอยู่แล้วนะเพราะว่า
またのお越しを。
มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเพราะงั้นนะ เราจะ
来たなハンター。またな。
ดูแป๊บนึง ว่ามีอะไรน่าทำมั้ยไม่หรอก คือบาลอตเนี่ยใช้คอนก็จะเขกกระโหลกมาให้แหลกง่ายนะ คิดว่าสำหรับวันนี้เราอาจจะต้องลากันไปเพียงแค่นี้ก่อนนะซึ่งในจากวันนี้ที่กูแปลไม่ไหวแล้ว แหมเบลอนะฮะวันนี้เบลอเลย เอาเป็นว่าเรามาเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะฮะบายจ้าไปตัวอัดแป๊บหนึ่ง พอมาอยู่มุมนี้ไงคือถ้าคุณเห็นในคลิปทุกคลิปที่ผมแม่งชอบเอาเมาส์ตรงเนี้ยคือตัวอัดมันอยู่ตรงนี้นะแล้วแม่งบังตังกับแต้มฟาร์มผมเนี่ย มันตีนมากๆ